เดี๋ยวเราจะตามไปดู
มันว่ามันเป็นมองเลยต้านี่คือแบบว่ามัน
อันนี้
มันสวย
อันนี้ อันนี้คือพ่อค้ามารับซื้อดอกไม้เด้อพี่น้อง
เห็นป่ะเนี่ยมันบ้านมันบ้านมันบ้านเต็มที่ไปแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อ อุ้ยดูมันสวยมากเลย
เนี่ย
อุ้ย
เนี่ยมันบ้านเต็มที่ไปแล้ว
สวยจริงๆใช่ค่ะ
มันบ่มีจุ่มเลยเห็นป่ะเนี่ยมันบ่มีจุ่มเลยเนี่ย
แต่มันสวยมากเลยเนาะ
เนี่ยมันบ่มีจุ่มเลย มาดูดิล่ะ
ใช่ค่ะ
คือมันบ้านมันบ้านเต็มดอกหมดเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ มันไม่มีไอ้นี่ที่เหลือนี่ มันบ่มีแบบนี้ที่เหลือนี่
อืม
เนี่ย อันนี้คือยังไม่เต็มนะคะนี่
เออ เนี่ย เนี่ย
นี่ค่ะ
นี่
คือมันเป็นอะไรที่แบบเลิศมาก สวย
เห็นป่ะมันบ่มีจุ่มเลย
จ้ะ
เนี่ย
นี่ไงมันเลิศมันมีอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นแบบนี้นี่คือมันยังบานไม่หมด
เพราะว่ามันบ้านรุ่นหนึ่งคือเฮาบ่ยอมตัดออกเลย
มัน ใช่
เนี่ยจริงๆแล้วเฮาต้องควรเฮาควรที่จะตัดออกให้บ่ตัวที่มันบ้านเต็มที่เราต้องตัดออก
ตัดออก เพราะว่า มันจะได้ไปเลี้ยงอันอย่างอื่นเนาะ
งาน
นี่นี่นี่ดูดู
ตัวถาบ้านก็เลยบ้านซะ
ใช่ นี่ไงนี่นี่นี่เห็นไหม นี่ ดอกมันนี่
อืม
นี่นี่นี่ดูวัดดอกนี่เบิ้ง
อืม
เออ สวยมาก
อืม
ว้าว
บ่ต้นใดอันนี้ก็ใส่กลาง
ใส่ใส่ใหญ่บ่แม่นใส่จัมโบ้
ใส่กลางใส่กลาง มองด้วยสายตากับหูแล้วนี่เล็กเล็ก เนี่ยเล็กแน่นอนเนี่ย
ใช
เล็ก
่
เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือใหญ่แล้วเนี่ย
อันนี้ใหญ่ไม่ไม่จัมโบ้ใช่ไหม
คือคือคันลนคันลน คันลนนิ้วนิ้ว คันลนนิ้วนิ้วนิ้วก้อยนี่ก็คือใหญ่แล้ว
อันนี้ล่ะอันนี้จัมโบ้วะ
ใหญ่กลางเล็กกลางใหญ่ไม่ต้องไปจัมโบ้หรอกอืม
ไม่มีจัมโบ้ใช่ไหม
ไม่ต้องไปตามเขา เล็กกลางใหญ่แค่นั้นเองสามไซส์อืม
อันนี้คือใหญ่
เนี่ยอันนี้คือใหญ่
อุ้ยแต่มันสวยมากเลยเด้
อืมนี่
ดู
อันนี้ก็ใหญ่
มันเป็นอย่างที่แบบอลังการมากเลย
นี่ทุกทุกทุกดอกสังเกตนะ
โอ้ย ดูต้น
นี่เลยสังเกตทุกดอกคือมันจะบานมันจะบานเต็ม
ใช
เต็มหมด่ เลยแม่นมาเลยมันจะบานเต็มหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ
เพราะว่าเขาไม่ยอมเก็บ
ใช่
<laughs> เพราะว่า
บ่แม่นเฮาบ่ยอมเก็บเฮาบ่อยากเก็บเฮาสิเอาไว้ประดับสวนเฮาเลยบ่อยากเก็บ
ประดับสวน งาน จริงๆจริงๆก็สมควรที่จะต้องเก็บออกเพราะว่าดอกที่ถ้าบ้านมันก็
ดอกดอกที่ต่อไปมันจะได้บานสวยใช่ไหม
แมนแมนอันนี้ก็คือใส่ใส่ง่ายเลย
ค่ะ
คันรนนิ้วก้อยก็คือใส่ง่าย ส่วนมากที่แนมเห็นก็คือใหญ่เหมือดแล้วก็สวยเสมอเห็นบ่
แต่มันสวยเนาะ ค่ะ มามื้อนี้มื้อนี้เฮามาเบิ่งพ่อค้าวิจารณ์ดอกดาวเรืองนะคะ
นี่แต่ว่าต้นนี้
อันนี้คือพ่อค้ามาซื้อดอกดาวเรืองนะคะนี่
งานต้นนี้สวย ต้นนี้สวย เห็นบ่นี่ทำแบบนี้สวยคือให้มันให้มันหักลงเห็นบ่แต่ว่ามันหักลงโดนแล้วเรื่องมันจะบ่ตายเลย
บ่ต้อง บ่ได้ให้มันหาอากาศลมมันพาดฝนมันตก
<laughs> บ่มัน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 หักลงแปดเห็นว่าดอกจังไรดอกก็จะกินหมองนี้เต็มเลยอันนี้ก็จะเต็ม
บ่ได้ให้มันหาแกว่า
เอ
คือคือมันหักแบบนี้แล้วมันได้ทรงสวย
แม้มันได้ทรงสวยถึงมันหักมันบ่ตายได้เห็นบ่
แมนค่ะ มันบ่ตายมันบ่ตายง่ายๆค่ะ
มันจะ มันเป็นปกติของเพื่อนเนาะ คันเขาหูตรงว่าเขาใกล้สิตายเขาสิพยายามแตกเขาสิพยายามแบบว่า
ยืดยืดขึ้นไหมเนาะ
แม่นี่เห็นบ่พยายามออกดอก
นี่มัน มันจะตั้งแล้วมันก็ยืดขึ้นไหมง่ายนี่
อ่าเขาจะพยายามออกดอกออกหยังมาเรื่อยแต่ว่ามันเหมือนการโหน่มกิ่งอ่ะเห็นบ่
จ้ะ ใช่
เนี่ยเขาจะแตกงาออกมาใหม่เรื่อยๆเห็นบ่
ค่ะ แต่แต่บางต้นมันก็เหลือให้เฮาได้โน้มโอ้ยแบบนี้อยู่ได้แต่บางต้นมันก็เหี่ยวไปเลยไงเฮาก็เสียได้
นี่ อืมคือกัน อ่าคันดอกดอกดอกที่มันใหญ่แห้งๆเห็นบ่ที่มันจะหักลงแบบไหนวะ
นี่ไงนี่นี่
ข้อตอกแรกอ่ะ
เนี่ยแบบนี้ก็อ๋อที่มันหักคอ
บ่มีบ่มี ที่มันหักข้อลงตอกแรกอ่ะ
นี่ไปดูดอกเหลืองไหม
ใช่
ดูมึงดอกเหลืองแน่บ่
อืม อันนี้ถึงลง
อันนี้เฮาสิมีอันนี้เฮาสิมีดาวเรืองอยู่ทั่วสวนนะคะ
ลง
อันนี้เฮาปลูกกับกองหน่อยนี่เบิ่งจ้ะล่ะ นี่กองหน่อยนี่
อืม
นี่ อันนี้ดอกเหลือง
อืม ปลูกไปเบิดเลยครับ เอ่ออันนี้มันกองเง่านะครับ
แมน
สังเกตว่า
เบิ่งหาเพิ่นอุ
หากเพิ่น้หากเพิ่นเง่าเนาะอืม
ย แมนหาเพิ่นยาวค่ะ
อืม คือขันใส่กองเง่ามันสิบ่ค่อยได้เติมน้ำนะครับแต่คันเขาใส่กองสั่นกองโค้งเห็นบ่ครับ
แมน อันนี้กองเตี้ย เนี่ยหากมันก็
อ๋อหากมันก็สิแพร่
แมนค่ะแต่ถ้ากองยาวหามก็จะยาวลงไว้น้ำไง
อ่าลงไปน้ำ
แต่ว่าถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้หามก็จะลงลึกกว่านี้นะ
อืมแต่ว่ากำลังลงเปรียบเทียบกันอยู่ครับ
แมนนี่นี่นี่
ว่ากองไหนจะดีกว่ากัน
นี่นี่เก็บ
อืม อุ้ย คือคือตอนนี้คือเฮาคือเฮากำลังขยายจะปลูกขายแล้ว
เนี่ย แมนค่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ง่ายเนาะ
ง่ายแต่ผลดี
นี่ดูดูดอกนี้ดิ นี่นี่นี่ดูดอกนี้นี่ กำลังแบบนี่ค่ะแบบสวยเลย
อืม
นั่นดอกนึงเห็นบ่นั่นนะที่ใหญ่ๆนั่นนู่นนู่นนู่นพูนต้นพูน
เออแค่นั้นแหละ
อุ้ย
นี่ อันนี้มันเป็นดอกข้างเหลือง
สี สีนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ อันนี้สีเหลืองด้วยพี่น้อง แบบสวยจริงๆ
ตัวใดมันหล่มลงมันจะเป็นปุ่มใหญ่เลยครับ
กา นี่ ดูนี่บ้านยังบ่หมดเลยเห็นบ่
อืม
แต่ว่ามันกระดอกไง
มันต้องเอาเสือกฟางมาขึง
ใช่ก็บอกเด็กอยู่ว่ามันเอาอันนี้มาทำนี่เห็นบอกมันหล่มแล้วนี่
อืมมันต้องเอาเสือกฟางมาขึง เอาเอาใหม่มาซักเลยเสือกขึง
ใช่ค่ะ
ไว้ต้นมันล่ม แต่ว่าคันมันล่มมันสีมันก็สีดกด้วยกัน
มันดกอยู่แต่มันหาง่ายดอกมันแบบดูแล้วมันบอ มันบ่ยืดเหมือนต้นนั้นเห็นบ่มันก็สิแบบบ่งามไง
อืม เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับปลูกขาย
แม่นค่ะ
เพราะว่าปลูกเท่านึงเราเก็บได้ดน
ดูแลง่าย